หลักการสุขาภิบาลที่อยู่อาศัย หนึ่ง ความต้องการด้านพื้นฐานทางด้านร่างกาย สอง ความต้องการทางด้านจิตใจและสังคม สาม การป้องกันโรคติดต่อ สี่ การป้องกันอุบัติเหตุ ที่อยู่อาศัยหมายถึง อาคารบ้านเรือน รวมถึง ตึก โรง และแพที่มนุษย์จัดสร้างขึ้น เพื่อให้เกิดเป็นที่อยู่อาศัย ทั้งกลางวันและกลางคืน ภายในประกอบด้วยสิ่งต่างๆที่ต้องการ มีทั้งสิ่งอำนวยความสะดวก อุปกรณ์ และสิ่งใช้สอยที่จำเป็น ลักษณะที่อยู่อาศัยในปัจจุบันมีอยู่หลายลักษณะ โดยมีชื่อเรียกแตกต่างกันออกไป เช่น บ้านเดี่ยว บ้านแฝด ตึกแถว เรือนแถว ห้องแถว ทาวน์เฮาส์ ห้องชุด หรืออาคารชุด บ้านเดี่ยวและบ้านแฝด ที่อยู่อาศัยในลักษณะนี้จะถูกสร้างขึ้นเป็นหลัง หากเป็นหลังเดี่ยวอิสระจะถือว่าเป็นบ้านเดี่ยว หากมีผนังที่ใช้ร่วมกันด้านหนึ่งจะถือว่าเป็นบ้านแฝด ซึ่งบ้านทั้งสองลักษณะ มักจะมีบริเวณบ้านและรั้วรอบขอบชิดเป็นสัดส่วนที่ชัดเจน ตึกแถวหมายถึงอาคารที่สร้างเป็นแถวติดต่อกันเกินสองห้อง แบ่งได้เป็นสามประเภทคือ หนึ่ง อาคารพักอาศัยล้วนๆ สอง อาคารกึ่งที่อยู่อาศัย สาม อาคารกึ่งที่อยู่อาศัยกึ่งพาณิชย์ หรือตึกแถว โดยทั่วไปมักให้ตึกแถวเป็นอาคารสารพัดประโยชน์ หรืออเนกประสงค์เพื่อใช้สอยในพื้นที่อย่างคุ้มค่า แต่ลักษณะตึกแถวจะมีพื้นที่จำกัด มีความกว้างแค่เพียง สามจุดห้า ถึง สี่ เมตร ทาวน์เฮาส์ ทาวน์เฮาส์หมายถึงบ้านแถวที่ปลูกเป็นแนวยาว อาจมีตั้งแต่ชั้นเดียวขึ้นไปจนถึง สามถึงสี่ ชั้น บ้านลักษณะนี้ใช้หน้าที่ในการก่อสร้างค่อนข้างน้อย ที่ดินแต่ละหน่วยมีขนาดเล็กมาก เพียง สิบหกถึงยี่สิบ ตารางวาเท่านั้น แฟลต มีลักษณะเช่นเดียวกับอพาร์ตเมนต์ ที่สร้างได้ห้องจำนวนมาก ทำให้เกิดความคุ้มค่าเพราะสร้างเป็นอาคารสูงหลายชั้น บนที่ดินเพียงเล็กน้อยเท่านั้น อาคารชุดหรือคอนโดมิเนียม เป็นอาคารที่สร้างในแนวดิ่ง สูงกว่าแฟลต เป็นอาคารที่มีห้องร่วมกันคือ บุคคลหลายๆคนสามารถถือกรรมสิทธิ์ในที่ดินผืนเดียวกัน มีลักษณะคล้ายแฟลต เริ่มตั้งแต่ห้องเดี่ยวอเนกประสงค์ ไปจนถึง สามถึงสี่ ห้องนอน ซึ่งแต่ละหน่วยจะมีห้องต่างๆ ชุมชนแออัด หมายถึงบ้านที่ปลูกสร้างอยู่ติดๆกัน ยัดเยียดแบบหลังคาชิดติดกันเป็นหลังเล็กๆ การปลูกเป็นการปลูกสร้างแบบง่ายๆ กึ่งถาวร ใช้วัสดุในการก่อสร้างราคาถูก หรือเป็นของเก่าที่นำมาปะติดปะต่อกันตามแต่เนื้อที่จะอำนวย ความสำคัญของที่อยู่อาศัย ประการที่หนึ่ง เป็นสถานที่คุ้มแดด คุ้มฝน ลม ความร้อน และอันตรายต่างๆจากสิ่งแวดล้อม ทั้งที่เป็นภัยธรรมชาติ รวมถึงภัยที่เกิดจากสัตว์และแมลง ประการที่สอง เป็นสถานที่ประกอบกิจกรรมต่างๆในชีวิตประจำวัน ประการที่สาม บ้านเป็นสิ่งที่สร้างความภูมิใจและช่วยสร้างความรู้สึกเข้าหมู่พวกทางเศรษฐกิจ ประการที่สี่ บ้านเป็นแหล่งผลิตพลเมืองให้แก่สังคม ความจำเป็นที่ต้องจัดการสุขาภิบาลที่อยู่อาศัย ประการที่หนึ่ง ช่วยส่งเสริมให้ผู้อยู่อาศัยมีความสุขทางด้านร่างกายและจิตใจ ประการที่สอง ทำให้เกิดความปลอดภัยจากการเกิดอุบัติเหตุและโรคติดต่อที่มีสาเหตุอันเนื่องมาจากที่อยู่อาศัย ประการที่สาม เป็นการส่งเสริมสุขภาพอนามัยของผู้พักอาศัยและผู้ที่เกี่ยวข้อง ประการที่สี่ ก่อให้เกิดความสะดวก ความเป็นระเบียบและถูกสุขลักษณะของที่อยู่อาศัย ปัญหาและอุปสรรคในการดำเนินการสุขาภิบาลที่อยู่อาศัย ลักษณะความบกพร่องของที่อยู่อาศัยในแต่ละแห่ง ซึ่งเป็นข้อบกพร่องพื้นฐานทางด้านสุขาภิบาลที่สำคัญคือ น้ำดื่มน้ำใช้ไม่สะอาด และถูกปนเปื้อน น้ำดื่ม น้ำใช้ไม่พอเพียง และอยู่นอกบริเวณที่อยู่อาศัย ห้องนอน ใช้ห้องนอนรวมกันหลายคน คือเฉลี่ยแล้ว เกิน หนึ่งจุดห้า คนต่อห้อง ที่อยู่อาศัยมีสภาพทรุดโทรม บริเวณบ้านสกปรกเลอะเทอะ มีน้ำขัง มีกลิ่นเหม็นรบกวน มาตรฐานความต้องการในเรื่องบ้านพักอาศัย ความต้องการพื้นฐานทางด้านร่างกาย ประการที่หนึ่ง อุณหภูมิ ความชื้น อุณหภูมิและความชื้นมีส่วนทำให้ผู้อยู่อาศัยรู้สึกสบาย หากมีอากาศร้อนและชื้นสูง จะทำให้รู้สึกเฉื่อยชา แต่ถ้าหากมีอากาศเย็นหรือแห้ง และความชื้นต่ำ มักจะมีการกระตือรือร้น อย่างไรก็ตาม มนุษย์แต่ละพื้นที่จะมีความรู้สึกต่ออุณหภูมิ และความชื้นต่างกัน การระบายอากาศ การระบายอากาศที่ดี เป็นการช่วยให้บ้านพักอาศัย ปราศจากมลพิษ ทางอากาศภายในบ้านพักอาศัย เป็นการช่วยลดอัตราความเสี่ยงต่อการเกิดโรคระบบทางเดินหายใจ แสงสว่าง ห้ามใช้แสงจ้า หรือแสงมืดสลัว เพราะจะมีผลกระทบโดยตรงต่อประสาทตา ห้ามใช้แสงกระพริบ เพราะจะทำให้สายตาและประสาทตาเสื่อมเร็วกว่าปกติ พยายามจัดให้มีแสงกระจายสม่ำเสมอ เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเงา และลดอุบัติเหตุ เสียงรบกวน หมายถึงเสียงที่ก่อให้เกิดความรำคาญ อันตรายของเสียงมาจากระดับของเสียง เช่น เสียงสูง เสียงต่ำ ความดังของเสียงมีหน่วยเป็นเดซิเบล เวลากลางคืนเป็นช่วงที่ต้องการความเงียบ เพื่อการพักผ่อน เสียงในบ้านพักควรอยู่ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ เดซิเบล ถ้าช่วงการนอนหลับไม่ควรเกิน สามสิบ เดซิเบล ระดับความดังของเสียงไม่ควรเกิน หนึ่งร้อยสามสิบ เดซิเบล เพราะอาจจะทำให้สูญเสียการได้ยินอย่างถาวร การป้องกันโรคติดต่อ การมีน้ำสะอาดปลอดภัยสำหรับผู้อยู่อาศัยในชุมชนเมืองใหญ่ประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบถึงสามร้อย ลิตรต่อคนต่อวัน การเตรียมอาหารที่ปลอดภัย มีคุณค่าทางอาหารครบทั้งห้าหมู่ โดยเฉพาะในวัยกำลังโต การกำจัดสิ่งปฏิกูลอย่างถูกหลักสุขาภิบาล การป้องกันอุบัติเหตุ อุบัติเหตุอันเกิดจากการพลัดตกหกล้ม อุบัติเหตุอันเนื่องมาจากอัคคีภัย อุบัติเหตุอันเกิดจากไฟฟ้าดูดหรือไฟฟ้าช็อต อุบัติเหตุอันเกิดจากของมีคม อุบัติเหตุอันเกิดจากความผิดพลาดของมนุษย์ อุบัติเหตุจากพิษของสารเคมีหรือสารพิษ